ไป
เอาสิ
ข้างยาง โอ้ยถ้าไปปีนเขานะพี่
เออ ไป
คุณน่ะ
เออ
ฤดู
ไป
ใบไม้ร่วง
ไม่ไปร่วง
ค่ะ
คนก็จะร่วงแล้วเนี่ย
คนก็จะร่วงตามฤดู
เดิน หมดแม่ มันขึ้นโน้น มันขึ้นบ่อเหนื่อย ขึ้นบ่อเหนื่อย พอ สาวๆเดินมาค่ะสาวๆ เดินมาจ้าปุ้ยหลายคนนะเนี่ย หลายคน เอาขึ้นมาเดินไว้แถแตกแถว
แตกแถวเลยอะ
อาจ้ามาจ้า
ถ่ายรูปอ่ะจะลง
เออ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายเอาด้านหลังแล้วทีเนี้ย มามาจ้ามา สาวสวยป้าโถ สาวสวยสองคนคุณน่ะ เฮ้ย